มันไม่ใช่เส้นทางหลัก มันมีเส้นทางหลักของมันอยู่แล้วคือผ่านหน้าบิ๊กซีไปนู่น อันนี้มันเป็น ทางเชื่อมเข้ามา
ของเราจอดรถที่โน่นบอก
ใช่ครับจอดอยู่ศาลากลางกับ ผมฝึกงานอยู่โรงพยาบาลนี้ก็เลย จอดไว้นั่นเลยแล้วก็เดินข้ามมาตรงนี้
อ๋อฝึกงานอยู่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
เป็นหมอหรือเป็นอะไร
ผมเรียนวิทย์คอมมาผมฝึกเป็น IT support
เสาร์อาทิตย์น่ะคนจะเยอะ อันนี้มันยัง
เรียกว่าคนแบบจะถึงมากันวันแรกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เสาร์อาทิตย์น่ะเยอะ เพราะว่า โรงเรียนก็จะปิดเทอม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนอกๆเขาก็จะเข้ามา โอ้ยคนมีรถมอเตอร์ไซค์มากกว่ารัฐเมื่อแล้วนี่บ้านเขาอยู่
คนที่มีปัญหา โบแมนคนที่ เป็นเศรษฐกิจเนี่ยคนที่มีปัญหาหลักๆคือคนที่เขาขายของอยู่ข้างในงานที่เขาเสีย ค่าพื้นที่แพงกว่าคนอยู่ข้างนอก แล้ววันนี้ประเภทอาหารที่ขายคือประเภทเดียวกันบัดนี้ คนอยู่ข้างในที่เขาเสียค่าแพงกว่าเอา ทั้งที่รถเข็นกับซ้ำกัน อาหารกับอันเดียวกันคนจะเข้างานเขาเห็นข้างในข้างนอกเขาก็ซื้อข้างนอกทีนี้เขาไปข้างใน แต่ว่าเกินร้อยเอา
เอาครับ บ่ว่าแหละทั้งออกทั้งเขา
เฮ้ยทั้งหมดทั้งเขามือหนึ่งเกินร้อยคันเอา ตีไปเลย ล้านนี่200 ถึง300คัน เพื่อออกเพื่อของ คูณ40ไป120,000คืนละ120,000
บ่ถึงเนาะ
ต่ำๆนี่คืนละแสน
50คันนี่ก็พอแล้ว เอาขึ้นละ20,000นี่ก็พอแล้ว ไม่เอาละ
เพราะอะไรเขาว่ามันไม่ได้คืนละแสน จอดรถ
ก่อนเขาเก็บกันละ60 บาทเลย เพราะว่ามันแพงเกิน คนก็เริ่มออกเมื่อแล้วเห็นไหมบ้าน
ร้านเบียร์มีคนนั่งกินร้านเบียร์คนกินอยู่
ร้านเบียร์นี่ของเทศบาลนะของเทศบาล เขาบอกว่าเป็นของเทศบาล
จริงไปนั่งข้างหน้าก็ได้นะ
ไม่ทันแล้ว เก็บไว้เฉยๆว่า กาฬสินธุ์ก็มีสองแถววิ่งกลางคืน ปกติเห็นบ่ายสามบ่ายสี่คนขับหนีกลับบ้านกันหมดแล้ว
อันนี้มันเป็นเฉพาะงานพิเศษ
อ๋อ
ส่วนมาก4 โมงบ่าย 3 ครึ่ง 4 โมงเขาหมดละ
มันเป็นภารกิจพิเศษที่ จังหวัดขอไป ความร่วมมือให้มาช่วย ฟรีนะนี่ เขามาด้วยใจเลยนะคนขับรถเนี่ย
จิตอาสา มีแต่รุ่นเก่าแหวกสายตากำลังดีเลย60ขึ้น บางคนเขาอายุเยอะเขาบอกว่าขับ12ขับ12เขา เพราะว่าสายตาเขาไม่มีแต่
จริงรุ่นใหม่ๆก็ไม่มีคนขับอย่างลง30-40อะไร
ต่อไปมันก็เริ่มหมดไป
มันน่าจะหมดแล้วล่ะ
ผมเองก็อยากสานต่อนะผมกำลังหาเขาเรียกว่านะหาลู่ทางแนวทางมาทำอยู่ กำลังศึกษาอยู่ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี ขอประกอบการซื้อรถอะไรยังไงเนี่ยผม กำลังศึกษาอยู่
เขาต้องสัมปทานด้วย สัมปทานสายทางด้วย
ครับ
ซื้อเส้นทางด้วย
ค่าเส้นทางนี่แพงไหมแต่ละ รถ
โอ้ก็แล้วแต่เส้นทางธุรกิจไหม
มันของบริษัทของสหกรณ์นั้นสหกรณ์นี้มันเป็นสหกรณ์
การจะมีรถโดยสารมันต้องมีสหกรณ์ด้วย
สหกรณ์
เป็นกรรมการ
เหมือนกับนครไทยแลนด์เขาก็
ตั้งเป็นบริษัท
วิ่งสัมปทานเส้นทาง 99นี่เหมือนกัน
ถ้าเป็นแบบไม่ประจำทางนี่จดยาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก
รถ30
ใช่ครับ
ออกรถมา
แต่ พูดถึงว่าทุกวันนี้เห็นมันจะยากเลยเห็นไหมความตาย18ศพ เนี่ย
ซื้อรถใหม่นะไม่ยาก
อ่า
ซื้อรถมาใหม่เลยป้ายแดงเข้าไปเปลี่ยนป้ายเป็น30
เพราะที่บ้านผมมีรถตู้อยู่ไงครับ
ไปทำประกอบการ
ตู้ 30
ใช่ครับ รถตู้แหละแต่ปัญหา ว่าจะหาเส้นทางประจำทางลงแต่มัน ไม่รู้ว่ามีให้ลงหรือเปล่า หรือว่าเขา
บ้านเราอยู่ไหน
ผมอยู่ยางตลาดครับ
ส่วนมากเห็นไหมเขาวิ่งเขาก็มี สามมีน้ำหนัก พวกรถถ้าจะออกมาวิ่งประจำทาง 30มันวิ่งรับจ้างตอนนี้30ก็อ่อนล้าแล้ว รถ GPS วิ่งความเร็ว
คนหลายบอกมัน ยังมาเจอผีน้อยอีก รถเถื่อน หลอกลวง
ทุกวันนี้ 30มันสู้ให้นอขอ
หลอกลวง นั่นแหละหลอกลวง
เขามีกำหนดไป
มาจดป้ายรถครอบครัวแต่เอาไปรับจ้าง
แต่ถ้าจับได้นะ รับรอง โอ้โหไม่ต้องพูดถึงความเป็นแสน
300,000 ไม่พอ
เพราะว่าเวลาคุณไปจดเป็นรถนอกคอเนี่ยเขาให้คุณใส่ไว้นั่งรับจ้างเลย
ต้องขอประกอบการเลย นี่นอกความประกอบการนอกบอกมี
ไม่มีมันนอกคอเป็นรถส่วนบุคคลเนี่ย นั่งเกิน7 คน แต่เขาเอามาใช้ใน
ในครอบครัว
ครอบครัวไม่ใช่ไปรับจ้าง
จำกัดที่นั่งไม่เกิน
รถนั่งเกิน7 คนเนี่ยแต่ไม่เกิน13แต่เวลาคุณไปจดเขาบอกคุณไปแล้วว่า ห้ามเอาไปรับจ้างเนี่ยมันมี สัญญามีอะไร
รถรับจ้างได้ประจำทาง ค่าประกันมันแพง
หมายถึงประกันรถหรือประกัน
ประกันรถนี่แหละเขาบังคับให้ทำประกันอะไรนั่นนะนี่
เอ้ามันตู้30เขาไม่เหมือนกัน อยากแต่ก็อยากผ่อนก็ประมาณ30,000แค่นั้นเอง หนึ่งเราประกันอุบัติเหตุประกัน
เขาบังคับให้ทำประกันอุบัติเหตุด้วย
แต่พูดถึงถ้า30แล้วจ้างจริงๆนะ หนึ่งถ้าคุณจะไปนี่คุณต้องขอออกนอกพื้นที่ด้วยแล้วก็มีประกันส่วนบุคคลด้วย แล้วก็ต้องมีพวก สัญญา การเดินทางด้วย มีอะไรด้วยหลายอย่าง เพราะว่าตัวนี้บางคนก็บอกว่าง่ายๆแต่เวลาเกิดอุบัติเหตุมามันยาก แต่ถ้ามันมีพวกนี้เพื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุมามันรับเราได้ มันมีสัญญาเหมาสัญญาเหมาใช่ไหมครับ สัญญาเหมาสัญญาอะไร ลงไปไหนนี่เราเป็นลายลักษณ์อักษรตรงนี้ มันกันเราด้วยกันผู้โดยสารด้วย หลังจากโควิดมามันซบเซา
มีตัง ถ้ามีตังก็มาทำป้าย30นั่นแหละป้ายรับจ้างนั่นแหละ อีกหน่อย ธุรกิจดีมัน รับงานอยู่แล้ว
ก็ ของงาน
แต่ตอนนี้มัน
ขยาย
รถส่วนตัวมันเยอะ
แม่ คนออกง่าย
มันอยู่ที่ระบบจัดการบางเจ้าไม่ดีหรือเปล่าอย่างเช่นแบบตามวิ่งตามใจฉันมันไม่มีคนไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ การบริการไม่ดี รถสภาพ
สภาพเก่า
เก่าไม่โอเค
ทำเยอะไง
วิ่งไปไม่รู้อะไรจะกูออก
อาศัยว่าเป็นรถครอบครัวไปด้วยก็ได้รถป้าย30น่ะ อยากพายงพาญาติไปเที่ยวไหนก็พาไป ญาติก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะครอบครัว ญาติของญาติของญาตินี่พาไปได้หมด
อ๋อ
นะ ยังก่อน
เดี๋ยวนึง
รอบเก็บตก
รอบนึงเจ้ากระทารถตัว
เออมัน4 ทุ่มแล้วนะ
เออ
เออ
หาได้เจ้า
เพราะว่าผมหมดผมตามเวลาหมดแล้วนี่ ทำงานเกิน8 ชั่วโมงแล้วเนาะ ทำงานอยู่ในสำนักงานแล้วก็ต้องมาไหนทำตรงนี้อีก
เลยเวลาหมดแล้ว
เลยเวลา
เออปกติมีเด็กฝึกงานมาฝึกงานครับ
เอา
เพราะว่า
ไปส่งแล้วเขาสิกลับจังไหนรถเบอร์4 ทุ่ม
ไม่รู้เดี๋ยว ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยมาฝึกงานเพราะว่างานมันเยอะ บางทีเด็กมันกลัว เด็กไม่สู้งานการมันเป็นงานบริการไง
โอ้ย
บริการประชาชนไง
โมแมน กับควรสิบอกแล้วทางนะว่าสิเบิด4 ทุ่มเด้ปลายทางให้เบิด4 ทุ่มแม่นบ่ล่ะต้นทางน่ะสิ3 ทุ่มครึ่งก็บอกเขาว่าเบิดแล้วเจ้าไปนั่งถ่าเขาเลยเวลาไปว่า5 ทุ่ม6 ทุ่มเลยบาด
แล้วแต่เขาเจ้าละเวลาเราก็ มันเป็นงานบริการไงมันก็บางทีงานมันหนัก เด็กมันไม่สู้
งานพวกเอกสารทั่วไปอะครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยยื่นเอกสารเป็นการบริการประชาชนไง
แต่ก็มาจดทะเบียนมาทำใบขับขี่อะไรเงี้ยก็ต้องคุยกับเขา
ใช่
บางคนมา100 คนน่ะไม่รู้ว่าอารมณ์แบบไหน
ใช่
อารมณ์ก็ต่างกันรองรับอารมณ์ประชาชนเนี่ย
งั้นกลับไปทำใบขับขี่สอบไปนะ เนี่ย ก็ออกปากเลยเหรอ เราจะทำไงล่ะ
อารมณ์เสียใส่
ว่ากันไป
ถ้าได้นะ ถึงคุณจะพูดด่าเขาแรงขนาดไหนเขาก็ไม่สนถ้าเกิดเขาได้ไป
ก็ดีไป เหมือนกับญาติเรานี่แหละมาทำใบขับขี่ ถ้าเราไม่ช่วยเราไม่สนใจเอาหรอกครับพูดไปพูดแถวบ้านอันนั้นก็ช่างคุณแล้ว มันไม่ได้เราก็ไม่ได้เนาะ มันยากอยู่ดิ
ถ้าได้ไปขี่ไปเนี่ยโอ้ยจะมันดีหลายเท่านั้น
ก็บอก
จะมันดีแถวนะ
จากจิตจากใจ
เพราะว่าขนาดคนดีไปขับขี่ยังขับแบบ
ประวัติบาดเสียว
อะไรสวิสวัสดใช่ครับ
ทุกวันนี้มันมีโรงเรียนสอนขับรถไง คุณไปไงคุณก็ได้ถ้าโรงเรียนสอนขับรถเขาทำให้คุณผ่านแล้ว พอได้ใบขับขี่ไปก็ติดปีกบินเลยครับ
มันไปส่งซื่อๆบ่ไปส่งกันซื่อบ่ ห
จักแล้ว
รือบางที่อาจจะว่าได้ไปศาลากลางบางอาจจะขี่กลับทางนั้น
ได้แล้ว แต่แล้ว นั่นนี่ล่ะ แหมก็ถึง2 ทุ่มซะระดับตำรวจด้วย แต่6 ทุ่มปุ๊บทีผมไม่ไปทำงานนะครับ <laughs> รอพักผ่อนหน่อย นั่งกายไปหาแต่หมอเนาะ หมอจิรศักดิ์หมอประจำตัวหมอวรัญ กันตนาหมอวรัญตนา เปื่อย ไม่ใช่ป่วยแต่เปื่อย
เอาอันวันพี่ตุ๊กไปเอากระเป๋าแล้ววะเจ้าเอาไปไม่ให้เราเลยเจ้า
รักแล้ว โอ้ย